ทีมก็ต้องพยายามช่วยตัวเองก่อนก่อนจะให้ใครมาช่วยนะครับก็ต้องฉุดตัวเองให้อยู่ในรอดในโซนปลอดภัยให้ได้ก่อนนะครับไม่ต้องไปเชื้อโควิดด้วยนะครับก็จะให้ผู้ชมเข้าสนามได้ไม่เกิน
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเกมเริ่มครับทางด้านรถม้ามรกตนะครับเปิดเกมเล่นก่อนทันทีครับโยนไปฝั่งขวานะครับให้กับทางด้านของ อาโน ปกิจคืนหลังไปที่อเล็กซ์ อุดล ลงมาซ้อนไม่ได้ครับสมศักดิ์ สมศักดิ์มาที่ พิสิทธิ์ อุ้ยยิงลูกนี้ด้วยซ้ายมันข้ามคานออกไปพอสมควรครับ
โอ้จ่ายมาสวยครับลำปางแต่เดียโก้ครับรีบร้อนไปหน่อยครับรีบเปิดบอลลึกล้นออกหลังไปเลยครับ
เล่นเร็วครับทุ่มเข้ามาเดียโก้ป้ายมาให้กับริวาโดริวาโดปล่อยเพื่อนเล่นยังได้อยู่ครับริวาโดริวาโดทอสริวาโดแตะลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะครับแม่แต่ผู้ตัดสินตัดสินใจดีครับทางด้านของเกียรติศักดิ์นะครับ แล้วก็เหมือนจะมีผู้เล่นของ เคาะบอลไปมาและชานนท์ครับ ตัดด้วยขวาไปที่ทาเลส เอาละครับมีจังหวะแล้วครับทางด้านอุดรธานีช่วงท้ายเกมเป็นยังไงอุ้งแหมไม่ถึงครับทาเลส และผู้ตัด
แล้วก็จบเกมครับเป็นทางด้าน รถม้ามรกตครับ เสมอกับยักษ์แสด อุดรธานีอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
ไปครึ่งเวลาแรกนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามเกมกัน
ก็อุดรก็จะบุกจากซ้ายไปขวา
จำนวนผู้ชมในวันนี้ก็น่าจะอยู่ในข้อจำกัดนะครับของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ไม่เกิน สองพันห้าร้อย คนนะครับ เริ่มแล้วครับในครึ่งเวลาหลัง บอลอยู่ที่นพพลนะครับ เปิดมา ทางด้านของอุดรครับยังไปซ้อนกันได้ จะยัดเข้ากลางครับแต่ไม่ถึงทาเลสครับ มาลุ้นจังหวะนี้ครับของอุดรธานีครับปกิจดีพร้อมขยับสองจังหวะสามจังหวะเปิดด้วยซ้ายโขกทิ้งออกมา อืมแล้วก็สาดจังหวะเดียวขึ้นมาเลยครับทางด้านลำปาง เอฟซี ต้องมงคืนไปที่ผู้รักษาประตูครับเกียรติศักดิ์ชาวดอน อ่าแล้วเตะทิ้งไปเองครับเกียรติเตะไม่ดีนะครับ เป็นบอลทุ่มของหัวเลยทีเดียวครับ
สายหัวเลยครับวิสิต แล้วจะให้เล่นตอนไหนครับแม่
นี่ครับให้รอสัญญาณนกหวีดนี่แหละครับ เปิดลึกเข้ามาถึงจิรชัยจิรชัยพลิกตัวครับ พยายามล็อกซ้ายล็อกขวาครับเปิดเข้ามาโขกลูกนี้อุ้ยเอาละครับมีจังหวะหรือเปล่าอุ้ยผู้เล่นของอุดร
โอ้โหเกือบไปครับอเล็ก
โอ้ยเกียรติศักดิ์เกือบพลาดครับจังหวะนี้
อเล็กเกือบซัดประตูชัยให้เลยนะครับแหม่ลำปาง เป็นลูกเตะมุมแทนครับ
ลุ้นจังหวะเตะมุมของลำปางอีกครั้งครับต่อเนื่อง กัปตันทีมครับวิสิต เปิดด้วยขวาเข้าไป แม่โขกทิ้งไม่มีใครครับ ไม่เข้ากรอบนะครับ
โอกาสก็คือจบแล้วครับ ฝั่งก็น่าจะ แก้ไม่ได้แล้ว
วิสิตครับกัปตันทีมของลำปางจะเปิดเข้าไป โค้งมาดีทีเดียวครับ ตบชกทิ้งออกมาครับเกียรติศักดิ์เติมเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อุดรธานีครับสาดทิ้งมาถึงทาเลสหรือเปล่าแต่ว่าวิสิตเตะทิ้งออกมาได้ จิรชัยรอจังหวะนิดนึงแต่ว่าตัวแกไม่สูงนะครับก็เลยมงไม่ถึงครับยังได้อยู่ครับสมศักดิ์ แต่ว่าอุดรลงมาช่วยกัน สามสี่ คนแล้วก็ได้ฟาวล์ครับ
และวิชิตก็ไม่รอดครับได้รับใบเหลืองไปครับจังหวะนี้
เปิดยาวขึ้นมา ทาเลส ไม่ถึงครับลำปางเตะทิ้งออกมาได้ อยู่ที่อเล็กราฟาเอล ไม่ได้ครับอุดรลงมาช่วยกันเร็วมากครับห้าคนแป๊บเดียวอเล็ก ย้อนไปที่เกียรติศักดิ์ ข้าม แล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับทางด้านของ ผู้ตัดสินคมกริชผลประสิทธิ์นะครับ ก็ทำให้เกมนัดที่สิบเก้านะครับระหว่าง
ทุกท่านนะครับเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับขอบคุณที่มาเยือนนะครับ เขลางนครวันนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่นะครับแมตช์หน้านะครับ